จริงๆมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ จริงๆหนูมี plan ที่จะไปก่อนอยู่แล้วก่อนที่จะเกิดเรื่องนี้ขึ้นอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวไปอินโดก็เลยอยากแบบทำให้ตัวเองแบบสดใสแล้วก็พร้อมให้ได้มากที่สุด เพราะว่าตั้งแต่หลังที่เรามงมาคือเจอดราม่าก็เยอะนู่นนี่นั่นมาตลอดก็เลยแบบอยากไปเช็คสุขภาพจิตตัวเองว่าเรายังโอเคไหมเพราะว่าก็นอนน้อยด้วยแล้วก็ หลังๆก็เบื่ออาหารอะไรเงี้ยใช่ก็เลยแบบหลายคนทักว่าเราแบบผอมผอมลงผอมลงทุกวันเราก็เลยเริ่มเครียดแล้วว่าแบบ
อืม
ก็คงต้องแล้วแต่ตามที่เขาแจ้งอะค่ะ ส่วนตัวหนูก็ได้ติดตามข่าวก็เห็นแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คงจะอาจจะต้องมีการคุยกันไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
อืม
เพราะว่า
จริงๆ
ค่ะ
เอาต่อต่อ
จริงๆ เรื่องนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ดูแลแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวอะไรเงี้ย ก็จะมียกให้ทางทนายเขาเป็นคนจัดการหลาย
แต่จริงๆยอดคำฟ้องมันมูลค่าเท่าไหร่กันแน่ที่เขาเรียกมาอิงฟ้า
ๆอย่างอะไรเงี้ย อันตัวหนูเองหนูก็ยังไม่ทราบเช่นเดียวกันค่ะ
แต่ถ้าน้อยกว่าก็เป็นเรื่องที่ดีไหมคะถ้าเกิดหรือว่ายังไง
ไม่ว่าจะน้อยหรือจะมากหนูว่าก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีต้อง
อืม
อืม
สู้กันอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราก็มั่นใจในความบริสุทธิ์ใจของเราเช่นเดียวกัน
ใช่เพราะ เราไม่ควรจะเสียสักบาทเลยถูกไหม อืม
อืมอ่ะจริงๆเราได้คุยกับพี่ณวัฒน์ไหมว่าเออสรุปมันตัวเลขมันยังไงอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่ได้คุยเรื่องรายละเอียดเท่าไหร่เพราะว่าเขาก็อยากให้เราแบบโฟกัสเรื่องของงานกลัวเราจะเครียดอะไรเงี้ยเป็นไปได้เขาก็ไม่อยากให้เราแบบเสพหรือว่าดูหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเลยใช่
อา อืม แสดงว่าตัวเราไม่ได้ลงไปในอยู่เรื่องเกี่ยวกับคดีความเลยปล่อยให้ทางทีมงานจัดการเลย
ผู้ใหญ่จัด
ใช่ด้วยความที่เราเป็นเด็กด้วยอะไรเงี้ยเรื่องของกฎหมายหรือเวลาที่เราแบบสัมภาษณ์อะไรเงี้ยก็กลัวว่าเราจะแบบ
อืม อืม
อาจจะไม่ได้รอบคอบอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบเดี๋ยวจะให้ทางทนายเป็นคนจัดการดูแลเรื่องนี้ไป
อืม อืม
แต่อิงฟ้ามั่นใจใน detail รายละเอียดของสัญญาที่เซ็นไว้ใช่ไหมว่าเอ้ยเราไม่มีโอกาสชนะมีแน่นอน
หนูก็ได้เห็นสัญญาพร้อมๆกับหลายๆท่านเพราะว่าเราไม่ได้มีสำเนาคู่ฉบับตั้งแต่แรกอย่างที่แจ้งไปก็พอได้เห็นก็
อืม
อันนี้มันต้องเป็นเรื่องของอนาคตเลยคือมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝ่ายหนูฝ่ายเดียวอยู่ที่ฝ่ายเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้นะตอนนี้เรายังไม่ได้มีการติดต่อกันโดยตรงก็คือฝั่งเขาก็น่าจะให้ทางทนายแล้วเราก็ทนายคุยกันแบบว่าโดยกฎหมายโดยตรงไปเลยอะไรเงี้ย
จริง ๆ ตัวอิงฟ้าเองตอนนี้เครียดหนักขนาดไหนกับเรื่องนี้เพราะว่าเหมือนทุกคนก็มาโฟกัสที่เรื่องนี้ของเราซะส่วนใหญ่
คือจริงๆยอมรับว่าตอนแรกแอบกังวลค่ะก็ เราอะมั่นใจในความบริสุทธิ์ใจของเราแหละแต่ว่าคือแค่ไม่อยากให้แบบผู้ใหญ่หลายๆคนแบบเขาต้องเดือดร้อนไปกับเราหรือว่าแบบต้องเสียเวลาไปกับเราตรงนี้โดยเฉพาะแบบองค์กรโดยเฉพาะบอสอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบคิดมากตรงนี้มากกว่าแต่ว่าก็มีแบบแฟนคลับให้กำลังใจเยอะมากแล้วก็รวมถึงพี่ๆในวงการแบบว่าแล้วก็
อย่าง
เพื่อนๆอะไรเงี้ยก็แบบ direct มาให้กำลังใจโทรมาให้กำลังใจผู้ใหญ่หลายๆท่านก็เฮ้ย ถ้าเราแบบมั่นใจอะไรเงี้ยเราก็แบบไม่ต้องกังวลเพราะว่าเรื่องมันต้องไปต่อสู้กันอีกอะไรเงี้ยใช่
คุณแม่ล่ะคะคุณแม่เขาเครียดไหม
ของแม่ก็หนักหนักอยู่เหมือนกันค่ะเพราะว่า เขาก็หลายโรคเนาะก็เครียดแล้วก็ ยิ่งเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสมองอะไรเงี้ยแกก็แล้วก็หัวใจด้วยก็เครียดโทรมาทุกวันว่าแบบ เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเราก็บอกแม่ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าทุกอย่างอยู่ในการดูแลของทนายแล้วก็มีแบบผู้ใหญ่แบบเขาแบบช่วยเหลือเราอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวแกก็
มีกำหนดหรือยังว่าเราต้องไปขึ้นศาลเมื่อไหร่อะไรยังไง
เบื้องต้นตอนนี้หนูยังไม่ทราบอาจจะมีมาแล้วแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่
ไม่ได้แจ้ง
ได้แจ้งเรา
อืมซึ่งทางเราก็
แต่เราต้องไปเองไหมฮะวันถ้าเกิดว่า ศาลนัดไปจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงอาจจะต้องไปเองค่ะ
แต่ถ้ามันเป็นช่วงที่เราต้องเตรียมตัวประกวดด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันหลายอย่าง
อ่า เออต้องเตรียมตัวไป
อันนี้ต้องให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วก็อาจจะต้องแจ้งอีกทีหนึ่ง
อืม การจะต้องเจอหน้ากันอิงฟ้ากังวลอะไรกันไหมครับเพราะอาจจะ
อ๋อไม่ค่ะไม่เลยแต่จริงๆอยากเจอมากค่ะ
ไม่ได้เจอกันมานานแล้ว อืม
อืมจริงไม่ได้
จะได้ถาม
อยากถามอะไรเขาไหมฮะถ้าเจอหน้า
เจอกันมานานอยู่
เป็นเรื่องกันว่า
<laughs>
เออ
คือเอาจริงๆไม่ได้เจอ
เออ
ไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนละ
กันแบบนานไหมกับ
นานแค่ไหนละ
ของคอนเสิร์ต
นานค่ะนานมากมากแล้ว
เป็น10 ปีได้ไหม
โห อาจจะไม่ถึง10ค่ะแต่ว่าก็นานแล้วอ่ะ
ก็ตั้งแต่ออกมา
ก็อยากเจอค่ะคิดถึงเฉย
คิดถึง
อยากถามว่าทำไมเพิ่งมาตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่
เออ
เออไปอยู่
แต่
เออไปไหนมา
ไหนมา เออตอนลำบาก
เออ
คิดเคยคิดถึงกันไหม
เอาจริงๆคือเราโกรธเขาไหมที่เหมือนแบบที่ผ่านมาเขาหายไปแล้วเขาเพิ่งมาปรากฏตัวเอา
อืม
เออ
ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีบ้าง เพราะว่าจริงๆเนี่ยบางข้อความที่เขาออกมาโพสต์เนี่ยมันก็ทำให้เราเสียหายพูดตรงๆเพราะว่าทั้งที่เขาเองเขาก็ยังไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยแต่เขาก็ออกมาโพสต์คือถ้าคนที่อ่านบางทีอาจจะเข้าใจเราผิดไปแล้วก็ได้ว่าเราเป็นคนไม่ดีอะไรเงี้ยก็แอบมีโกรธเหมือนกันโดยการที่เพราะที่ผ่านมาเราแทบจะไม่เคย
ค่ะ อืม
พูดถึงเขาเลยว่าหรือว่าแบบ ในมุมของความเป็นจริงอะไรเงี้ยก็ยังไม่เคยออกมาพูดว่าอะไรมันเป็นยังไงใช่แล้วก็แบบ
รู้สึกว่าที่ผ่านมาตัวเองก็โดนเอาเปรียบมาโดยตลอด
ก็รู้สึกแบบนั้น
อืมสุขภาพจิตเราโอเคไหมอิงฟ้าพอเจอเรื่องแบบนี้เข้ามาเยอะๆ
มัน ต้องเร่งไปหาหมอเร็วขึ้นไหมอะ
เออมันจะมีผลกับการเตรียมตัวไปประกวดของเราไหมอิงฟ้า
มันก็เออเอาตรงสุขภาพจิตเราอ่ะ
ก็หนักหนักเพราะว่าจริงๆมันไม่ได้มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวด้วยความที่พอเราอยู่ตรงนี้อ่ะมันไหนจะเรื่องงานไหนจะเรื่องของคนการ
เออ งาน
อืม
ทำงานร่วมกันหรือว่าเรื่องแบบครอบครัวคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไหนจะต้องเตรียมตัวไปอินโดอีก
อืม
mood ของแต่ละงานที่เราจะต้องแบบเตรียมพร้อมในการทำงานมันก็ พูดตรงๆว่ามันก็ค่อนข้างหนักก็มีแบบมีแบบนอยบ้างเครียดบ้างแต่
อืม
นอนหลับไหมลูก
ว่าก็
จัดการยังไงลูก
ยังไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ค่ะ
จัดการกับมันยังไงคะแบบว่าปรึกษาคนรอบข้างหรือว่ายังไงบ้าง
แต่พูดตรงๆนะตอนนี้ก็ยังจัดการไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ทำบุญไหมทำบุญไหม
มันหลายอย่างมีเดือนหน้าค่ะที่เขาจะแบบว่า plan ให้เราหยุดประมาณ4-5 วันอะไรเงี้ย
เออ
โอ้เลิศ
ใช่แต่ว่าแต่เราก็ต้องไปแก้บนไง
อ๋อ
ใช่
อ๋อแก้บน
คือ ได้
เออ
ด้วยอันเนี้ยก็ตารางซ้อมจะเป็นต่างหากค่ะใช่แต่ว่า4-5
เออ
วันก็คือก็อยากให้เราแบบพักอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะมีแบ่งไปแก้บนด้วยประมาณนานละ
แกบน กี่ที่กี่ที่กี่ที่
กี่
ที่เดียวค่ะ
โอเคโอเค
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ไปแบบเงียบๆเนาะหนูไปแบบเงียบๆจะได้แบบไม่
ไม่ เออ
ที่คำชะโนด
อ๋
อ่า
ใช่แล้วก็
อ
เออ
แก้บนแล้วก็บนใหม่
เอออ๋อบน
กดดันมากค่ะ เพราะว่านี่ค่ะ The Winner อยู่ตรงนี้
ค่ะ
ปีนี้เราจะ
อ่ะอิงฟ้า
back to back ไหมฮะ
ได้ไหมคะพี่ฟ้า
ได้ต้องได้
อ่ะอย่างเวลาต้อง
<laughs>
train รุ่นน้องยังไงไหมคะสำหรับปีนี้
โอ้จริงๆเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เขาก็แบบพัฒนาแล้วก็เก่งกันขึ้นเรื่อยๆทุกปีอยู่แล้วค่ะก็อยู่ที่ว่าใครจะควักความสามารถพิเศษหรือว่าเขาเรียกว่า เสน่ห์ของตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดสำคัญตรงนี้
มีอะไรอยากบอกรุ่นน้องไหมคะจะได้เตรียมตัว
ก็อยากให้มั่นใจค่ะแล้วก็ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าสมมติเราทำอะไรด้วยความมั่นใจแล้วก็เป็นตัวเองเดินเดินบนเส้นทางตัวเองอะไรเงี้ยก็เชื่อว่า น่าจะตกแฟนคลับได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็พยายามแบบเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
คุณแอมปีนี้เห็นว่าทุ่มทุนเยอะหนักมากๆสำหรับมิสแกรนด์กรุงเทพปีนี้ค่ะ
ก็7หลักค่ะ ใช่ใช่
เห็นว่าจะให้น้องไปดูที่เวทีแม่ด้วย
อ่าใช่ใช่ค่ะ ก็ไปส่งกำลังใจให้พี่ฟ้าค่ะใช่ก็พาไปทั้ง20คนเลยค่ะใช่แล้วก็ปีนี้ที่หนึ่งเราก็ให้รถไฟฟ้าด้วยหนึ่งคัน
โอ
ใช่เป็น big surprise ค่ะ
้ อืม
<laughs> เพิ่มพลังให้น้องๆ
อ่ะ ฝากถึงน้องๆมิสแกรนด์กรุงเทพเป็นความหวังของเราในปีนี้หน่อย
ค่ะก็ขอให้น้องทุกคนนะคะเต็มที่ค่ะแล้วก็เป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะแอมเชื่อว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเหมือนพี่ฟ้าค่ะพยายามแล้วก็สำเร็จค่ะ
สิ่งที่อยาก